ทศเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์ต่างประเทศเก็บไว้ ของเก่า อันนี้ตอนนั้นแม่บ้านเพิ่นมาทำงานอยู่นำกัน แต่ก่อนนี่ป้าเดือนขอเพิ่นไว้หลายอยู่ กับแบงก์อันของประเทศอันอิหยังน้อที่เพิ่นมาทำงานนำเนาะ ป้าเดือนก็ขอเขาเจ้า บ่แม่นขอธรรมดาดอก เอาเงินนั่นน่ะแลกเขาเจ้าไว้พี่น้อง เอาเงินน่ะแลกเขาเจ้าไว้ อันเขาเจ้ามาแต่เวียดนาม ป้าเดือนก็เอาแลกเขาเจ้ามาจากประเทศลาว ป้าเดือนก็เอาแลกไว้ แลกเป็นที่ระลึกซื่อๆดอก บ่ได้แลกไว้หยังดอกพี่น้อง อันจั่งซี้ก็คือกันนั่นน่ะ อยู่นั่นป้าเดือนก็แลกไว้หลายใบ เก็บไว้จนเก่าจนแก่ เพราะว่าเพิ่นใช้เก่าแก่แล้ว ป้าเดือนก็เก็บไว้ซื่อเนาะพี่น้อง เป็นที่ระลึก ว่าของประเทศนั้นของประเทศนี้ซื่อ ป้าเดือนก็เลยเก็บไว้ เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อดอก จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ป้าเดือนก็เก็บไว้ อันใดก็เก็บไว้ เก็บไว้มาเบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งนำ มันก็เก็บไว้คือกัน อันนี้ก็ใหม่ๆของประเทศไทยเรานี่ล่ะนี่ นี่ของประเทศไทยเรานี่ล่ะพี่น้อง มีเบิดซุอันของประเทศไทยเรา พอได้เอามาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์เก่าแบงก์แก่ แบงก์สมัยตั้งแต่กี้ คันเราบ่เก็บไว้เราก็บ่มีดอกพี่น้อง เราเก็บไว้ เราแสวงหาเก็บไว้ซื่อ ป้าเดือนก็เก็บไว้ซื่อ ตอนนี้บ่ซื้อบ่ขายดอกพี่น้อง เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อ โอ้ย เจ็บหลังแท้เนาะ ป้าเดือนก็สิ อันนี้ก็เหรียญเก่าเหรียญแก่เหรียญนั่น ที่อันนั้น ต่อไปป้าเดือนก็สิเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง เหรียญนั่นต่างประเทศก็มีเหรียญนั่น นี่ตอนนั้นเขาเจ้าประกาศอัน นี่ป้าเดือนก็ไปได้มาหลายหลายพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนได้มาหลายคือหยัง ป้าเดือนเอาให้เจ้านายป้าเดือนนำอันนี้ นี่ตอนที่กรมธนารักษ์ประกาศ ตอนนั้นป้าเดือนก็ได้มาหลายอยู่นี่ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาหลายอยู่ เพราะว่าทางกรมธนารักษ์เขามาเนาะ ป้าเดือนได้มา อันนี้ของป้าเดือนก็ยังอยู่หลายเหรียญอยู่นี่ ป้าเดือนได้มาป้าเดือนก็แจกเขาไปเบิดพี่น้อง แต่กี้บ่จักหยัง หวัดดีค่ะ 13 ล้านดวงใจ เดี๋ยวนี้บ่แจกแล้ว แต่ก่อนนี่ป้าเดือนได้มาหลายหลาย ป้าเดือนให้เจ้านายป้าเดือนไปตั้งหลายชุด จักเพิ่นเอาไปไสแหน่นี่ ป้าเดือนให้เพิ่นไปตั้งบักหลายนี่ ป้าเดือนก็ได้มาหลายอยู่อันนี้ ได้มาหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นทางกรมธนารักษ์เขาเฮ็ดให้ไปจอง ไปจัดซื้อจัดจองแหมพี่น้อง นั่นล่ะ ป้าเดือนก็ได้มาหลายอยู่เหรียญ ได้มาหลายเติบอยู่พี่น้อง เหรียญ 20 บาท เขาก็ขายตามหน้าเหรียญละ 20 บาท ป้าเดือนไปนั่นเอา เขาให้ต่อคนต่อชุด ตอนนั้นป้าเดือนเอาบัตร ขอบัตรแม่บ้านนำกันน่ะไปซื้อเอา เขาก็ให้มาหลายอยู่ ไปจอง ป้าเดือนก็ไปเอาอยู่ธนาคารนำ ธนาคารนั่นออมสิน ตอนนั้นอยู่ในกระทรวงการคลังน่ะ หวัดดีค่ะ 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ตอนนั้นก็ไปจองเอาหลายอยู่ เหรียญอันนั้นก็ได้มาหลายอยู่พี่น้อง เดือนได้มาอยู่ ได้มาหลายอย่างอยู่ดอก ตามที่ป้าเดือนไปได้มา หวัดดีค่ะ 7 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ อันนี้คือเฮาไปซื้อจากกรมธนารักษ์ ซื้อตามหน้าเหรียญนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นเขาประกาศเนาะ เขาประกาศให้คนไปจองเอาเหรียญนั่นนี่ อันนี้ของทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหรียญอันนี้เหรียญเฮ็ดฝนหลวงเด้พี่น้อง นี่เหรียญเฮ็ดฝนหลวง นี่เหรียญเฮ็ดฝนหลวง เหรียญอันนี้ ป้าเดือนก็ได้มา ได้มาหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าป้าเดือนแฮ่งแจกกันเขาเจ้าไป แจกไปหลาย ตกไปไสแหน่บุนี่ ให้เทิงน้องชาย ให้เทิงหลาน ให้เทิงผู้อื่นก็ให้นะ ให้เทิงหลายอย่างอยู่ เพราะว่าป้าเดือนได้มาหลาย แต่เขาสิบ่เก็บไว้ดอก ที่เบิ่งทรง ไปทางใดเบิดแล้วบุ ที่ป้าเดือนแจกให้ ยังว่าป้าเดือนยังเสียดายอยู่ ซะไคบ่แจกซะ คันแจกไว้แล้วรักษาไว้ก็ไคอยู่พี่น้อง เขาก็บ่ได้รักษาไว้ดีคือป้าเดือนคือว่าน่ะ น้องป้าเดือนแฮ่ง แต่ก่อนบ่ทันกินเหล้าเมายา เดี๋ยวนี้แฮ่งกินเหล้าเมายาซะแล้ว จักเอาไปทางใดบ่รู้จักนำเขา เอาให้อย่างดี ให้ตั้งหลายเหรียญ ไปทางใดเบิดบ่เสียดายให้ ให้ไปแล้วก็เสียดายนำก้นจั่งซี้ล่ะ